ตอนนี้ Drip Marketing ตัวละครใน patch 3.3 ก็คือ Hyacine และไซเฟอร์ แล้วเรารู้อะไรเกี่ยวกับพวกเธอแล้วบ้าง Hyacine สาวน้อยหัวชมพูผาดความทรงจำธาตุลมมีหมูเด้งเป็นเพื่อนร่วมทาง เธอมีชื่อเรียกอีกชื่อว่าบับ หรือก็คือไฮยาซินเทีย Hyacine เป็นผู้ช่วยของอาจารย์อเน็กซ่าหนึ่งใน7นักปราชญ์ของลานพฤกษ์เธอนั้นจะโผล่มาให้เราคุยที่ทางเข้าเมืองของโอกิมาเมื่อจบเนื้อเรื่อง 3.1 แล้ว เธอนั้นเป็นคนเมตตาและเอาใจใส่ผู้อื่นเสมอ แต่ก็ขี้กังวลอยู่บ้าง เพราะกลัวว่าคนที่มาขอความช่วยเหลือ อาจไม่ได้รับการเยียวยาเต็มที่สักเท่าไหร่เลยมักจะให้การสนับสนุนแก่คนที่ต้องการความช่วยอย่างเต็มที่เสมอๆ และด้วยเหตุนี้ Hyacine จึงก่อตั้งลานแสงสนธยาที่เคยล่มสลายไปแล้วครั้งหนึ่งขึ้นมาใหม่ที่ลานพฤกษ์ปราชญ์เพื่อหวังจะเป็นสถานที่เยียวยาทั้งจิตใจและร่างกายให้กับผู้คนที่เดินทางผ่านมา แต่เหล่าผู้คนกลับมองว่าลานแสงสนธยาที่เธอสร้าง เป็นสถาบันการแพทย์และเรียกเธอว่าหัวหน้าผู้เยียวยาซะอย่างนั้น ถึงอย่างนั้น Hyacine ก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใด ออกจะยินดีซะด้วยซ้ำ ปัจจุบันเธอคือหนึ่งในผู้สืบสายโลหิตทองที่ไล่ตามเชื้อไฟแห่งท้องนภาอเควล่าและมีแผนจะเปิดลานแสงสนธยาเพิ่มอีกสาขาที่โอกิมาด้วย ส่วนไซเฟอร์ ข้อมูลอาจจะมีไม่มาก รู้แต่ว่าตอนนี้ถูกเธอขโมยหัวใจไปเรียบร้อยแล้ว